มีไหม
อ้วนๆไหม
การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา การเกิดแก่เจ็บตายธรรมชาติก็เป็นธรรมดาเรื่องปกติ ของ คนที่เกิดมา แต่คนเรา เดี๋ยวนี้ สร้างสถานการณ์เองได้ โดยหลอกประชา โดยหลอกคน หลอกชาวโลกเขา ฤาษีมันที่จะเป็นฤาษีได้นั้นก็คือ ต้องสมถกรรมกรรมฐาน ให้ทางนิพพานให้ทานแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นต้องต้องเป็นคนที่ให้เมตตาเขา ช่วยเหลือเขา สัตว์อื่นใดก็ตาม ที่ได้รับทุกข์เราก็แผ่เมตตาช่วยเขา การรักษาศีลก็สามข้อเอง เราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ที่ใดหรอก ฤาษีทั้งหมด ฟังไว้และเจ็บคิด เจ็บ ไปคิด ทุกวันนี้เหมือนกับสร้าง ฤาษีโลกฤาษีโลกทำให้โลกเขาหัวเราะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนี่ ฟังแล้วก็คิด ฟังแล้วก็เจ็บ ฟังดูเถอะ การที่เข้าสมถกรรมกรรมฐานเป็นทางนิพพานให้ทานแก่สรรพสัตว์นั้น เป็นเรื่องที่เราควรคิดและควรเข้าถือศีลสามข้อเองรักษากายวาจาใจสามข้อ กาย ไม่ทำร้ายคนอื่น ใจไม่คิดเอาของคนอื่นเป็นของตน วาจาไม่ก้าวเล่าส่อเสียดเบียดเบียนผู้อื่นได้รับทุกข์ได้รับความเดือดร้อนด้วย อันนี้ก็ควรเป็นก็ควรคิดและ ศึกษาด้วยตนเอง จะไปสอนคนอื่นก็ไม่ได้หรอก เราก็มีแนวทางแค่เท่าเรา ที่มีแนวทางแค่พอได้แนะให้ลูกศิษย์ได้ฟังไปแค่นั้นแหละ เพราะคนอื่นเขาฟังเขาก็จะจะคิดเหมือนเรานั่นแหละ เดี๋ยวนี้มันเกินไป เด็กๆก็นุ่งผ้าลายเป็นฤาษีแล้ว มันก็ น่าอายเขานั่นแหละ ถ้าจะอยู่สมถกรรมจริงๆ ต้องต้องอยู่ส่วนตน อย่าไปคิดว่าจะไปหาเงินเมืองนอก อย่าคิดว่าไปหลอกจีน มันเป็นทุกข์เป็นร้อนกับคนที่เอาของไปใช้ไม่ได้ มันเป็นกรรมเป็นเวรแก่ตัวเราเอง เหตุการณ์เกิดอย่างนี้ เราก็เป็นห่วงลูกศิษย์ทุกคน ฟังไว้และคิดเอา เข้าสมถกรรมกรรมฐานเข้ากรรมไม่พูดจาสามราตรีห้าราตรี เจ็ดราตรี ไม่พูดกับใคร และสมถกรรม รับสมถกรรมอายังทุกขังอนิจจังอนัตตาให้เกิดบารมีธรรม ธรรมชาติให้ช่วยเรา แผ่นดิน พระแม่ธรณีรู้เห็นเราเป็นบุญเป็นคุณต่อที่เราอยู่กับแม่ธรณี พระแม่ธรณี ท่านก็อยู่แผ่นดินเป็นสยามแผ่นสยามที่เราอยู่เทวดาอากาศอากาศเทวดา นั้นเป็นเรื่องที่น่าคิด อากาศนั้นเป็นเทวดา เทวดาก็คืออากาศ พระพุทธเจ้าก็อยู่หัวใจพระธรรมเจ้าก็อยู่ในขันธ์ทั้งห้าพระสังฆเจ้าความรู้ศึกษาได้เรียนมาเราก็ควรคิดและควรรู้ รู้ให้ถึงเถิด อย่าคิดว่าเราทำได้คนอื่นทำได้ไม่ใช่นะ ต้องเข้าสมถกรรมให้ได้ อันนี้จะเป็นผลดีต่อคณะศิษยานุศิษย์ทุกคน ต้องคิดและอย่าคิดว่าหลอกคนอื่นได้ เทวดามีจริง เพราะเทวดาก็เป็นอากาศ อากาศเทวดา คนเราเกิดมามีปู่ย่าและตายายบรรพบุรุษเรามีจริง ไม่มีเราไม่ได้เห็นดอกบรรพบุรุษเราก็ละไปหมดตายไปหมดเสียไปหมด เราคิดว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในใจ พระธรรมเจ้าขันธ์ทั้งห้าพระสังฆเจ้าความรู้และเรียนมา ถ้าหากเข้าสมถกรรมกรรมฐานให้ทานแก่สรรพสัตว์โดยเมตตาธรรมจริงๆแล้ว จนให้เกิดอุคหานิมิตขนตัวเราลุกขนหัวเราตั้งเราก็อธิษฐานว่าโอ้เราอยู่สมถกรรม เราต้องเป็นทานเห็นมดตกทุกข์ลำบากอยู่ตามต้นไม้เดือนห้าใบไม้ร่วงรังหล่นรังก็หล่นลงพื้น เราก็เอาน้ำให้เขากินอันนี้จะเกิดกุศลอีกทางหนึ่ง เพราะเรามีเมตตาต่อสัตว์ ฟังแล้วคิดและและให้ทำ และเราจะรู้ว่าคหานิมิตอยู่ที่ใดขนตัวเราลุกเราก็เกิดอุคหานิมิตจิตเราก็จะลงตัวเป็นหนึ่ง เป็นสมาธิอย่างดี ฟังแล้วก็กูจะเหมือนกับเป็นบ้านั่นละทำไปโดยว่าไม่มีอาจารย์นั่นละอาจารย์ก็คิดเองทำเองนั่นแหละถ้าถือศีลสามข้อนั้นแหละจะรักษาได้ทุกประการ พระพุทธเจ้า ในอดีตกาลพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าไปเรียนวิชากับอุทกดาบสอาลาละดาบส แค่หอเหินเดินอากาศได้มันเป็นเรื่องปกติในคนยุคสมัยนั้น พระพุทธองค์ก็เลยลาอาจารย์ทั้ง สอง ไปศึกษา รักษาศีลสามข้อ รักษากายวาจาแค่สามข้อเอง ท่านก็จึงตรัสรู้ได้ แม้แต่มดตัวเล็กๆน้อยๆท่านก็ให้เมตตาไม่มีอะไรท่านก็คิดแผ่เมตตาให้เขาก็อยู่ตาม ชีวิตของท่านอยู่ตามชีวิตของเธอ ถ้าองค์ก็อยู่ด้วยความอดอดทนทนต่อสู้ เหมือนธรรมชาติอยู่ธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายธรรมดาก็มีแค่นี้ พระองค์ก็ตรัสรู้ได้ โดยพระองค์เอง อันนี้ก็ทางลัดอย่างดีเนาะ อ่าโชคดีทุกคนโชคดีโชคดีทุกคน คิดเอาคิดเอา
ขอใจเราไม่ห่างกัน